ตอนที่เราเรียนอ่ะอาจารย์
เขาเรียกแล้วเหรอ
แล้ว
สองคน
เอฟมา ชาวบ้านก็มีเอฟมีเราเนี่ย อาจารย์เห็นเกรดอาจารย์
เขาบอกว่าผ่าตัดแล้วมันจะรีบ รีบแล้วมันอาจจะใช้การไม่ได้เลย
แล้ว บอกว่าน้องต้องเหมือนเดิม
ก็ได้
มันสวยอยู่นะมันก็น่ากลัว
มันมืดแบบน่ากลัวมากเลยว่ะ
เมฆเคลื่อนตัวเร็วมาก
หวั่นไหว
ใส่
ควันไฟบ้านมึงนี่มาเป็น ภูเขาไฟระเบิดมึงเนี่ย
เออมันเหมือนภูเขาไฟระเบิด
นี่มึงต้องการนายแบบไหมเดี๋ยวกูไป
ว้า
นายแบบไหม เดี๋ยวกูจะเป็นคนแนะนำ
นี่คือพายุ
นี่คือพายุ
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันขาวเลยนะข้างล่าง
เออมันมาแบบน่ากลัวมากเลยอะ
กูตัดผมใหม่ฟ้ามืดฟ้าพอดี
จริงเหรอสลายุทธ
กลับไปสี่ห้ารอบจริง กลับไปสี่ห้ารอบจริง
บอกว่าจะกินจะกินมันเป็นยากระตุ้นทางเพศมันก็สึก
อะไรครับ
คือเธอพยายามมองหาความสวยงาม
ไม่ใช่ครับพี่มันถ่ายฟ้ามันมืด
ก็เห็นอยู่นะ หวานเอ๊ะ หวาน
อ๋อ
ออกไปเลยออกไปข้างนอก
แมวเดี๋ยวฟ้าผ่า
อยากกลับบ้านว่ะ จะนอนอากาศเย็น
ยกให้แกเท่าเลย เพราะแม่แต่
โอ้พี่บอยอยู่ทั้งคนพี่บอยยังติวน้องแล้วเนี่ย
พี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นพี่เฉยๆอะ ทำอะไรไม่ได้
จ้า ทำไมอ้วนจังวะ โอ้พูดอย่างนี้พี่จะปาดคอเราเลย แม่กว่าไหม
มีคน เคยแม่เคยมีคนพูดว่าพี่บางคนก็เหมาะสมกับสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ไม่เหมาะอะไรทุกสิ่ง
พี่บอยต้องเหมาะสมกับอะไร
พี่บอยจะเลี้ยงอะไร
ชวนกินเหล้าเอาอย่างงี้ น้องชวนกินเหล้า
ไอ้ทันพี่บอย
เห็นน้องแบบว่า
กิน
เรื่องประสบปัญหาแล้วพี่ข้าวเหนียว
นึกว่าเขากินข้าวเหนียวไม่เป็นนี่
ไปทำมาจับได้แล้ว
เดี๋ยวจะไปแจ้งเกิดวันนั้นวันนี้คนมันมีไฮไฟอยู่ เดี๋ยวมันเกี่ยวอยู่
บอกว่าอยู่กาญจนบุรีครับเพิ่งย้ายไปตอนม.5
แล้วมัน เกิดมันแต่ละวันก็เป็นของพ่อแม่ญาติพี่น้อง มันเล่าให้ฟังว่าเรา